ฮัลโหลสวัสดีครับสู่รายการ MN Thailand ครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาจัดอันดับนะครับ top 10 นะครับ Youtuber นะครับสาย Gamer ของประเทศไทยนะครับ ที่ ขึ้นติดอันดับทั้งหมด top 10 นะครับ แล้วก็มี ผู้ที่เล็ดลอดออกมาได้ 1 คนนะครับ ที่เป็น 900,000 กว่า Subscriber แล้วก็เอาจัดให้มันครบ 10 นั่นแหละ เอาจริงๆ ตอนแรกจะจัดแค่ top ที่มัน top เต็ม 1 ล้านใช่ไหมแต่ครั้งนี้มันคือมันได้แค่ 9 ชีวิตของสาย Gamer นะครับ อะไรแวะ <laughs> ช่างมัน โอเค ก็วันนี้นะครับ ขอบคุณสถานที่นะครับ หลังบ้านเราเองนะครับ <laughs> ช่างมัน หลังบ้านนะครับ เอาเลยนะครับ อันดับที่ 10 ของสาย Gamer ของประเทศไทยนะครับไปอันดับที่ 10 ครับ อันดับที่ 10 นะครับ คุณเต้นะครับเซนเจไฟเยอร์นะครับ อ่านชื่อผิดช่างมันนะครับ ชื่อแม่งยาวเกินนะครับ <laughs> เหตุผลที่ไม่อยากจะเอามาก็เพราะมันชื่อมันยาวแล้วอ่านยากนะครับอ่ะเอาง่ายว่าคุณช่องคุณเต้นะครับ ช่องคุณเต้นะครับสามารถทำ subscriber ได้รวมนะครับ 950,000 กว่า subscriber นะครับ แล้วก็ยอดวิวรวมนะครับ 153 ล้านวิวนะครับ ถือว่าเป็นช่องอันดับที่ 10 นะครับ ที่ยังไม่ถึง 1 ล้าน subscriber ของสาย Gamer แล้วกันเนาะ ต่อไปครับอันดับที่ 9 ของสาย Gamer นะครับ ตอนนี้นะครับเราเข้าสู่ช่วง 1 ล้าน subscriber ขึ้นแล้วนะครับไปอันดับที่ 9 ครับ อันดับที่ 8 นะครับ คุณแท็กเกอร์4826 นะครับ หรือว่าในนามปากกาของเราก็คือแท็กเกอร์ Minecraft นะครับ คุณแท็กเกอร์นะครับ สามารถทำ Subscriber ได้รวมนะครับ 113,317 Subscriber นะครับ แล้วก็ยอดวิวรวมมากถึง 357 ล้านวิวนะครับ โอเค ต่อไปครับ อันดับที่อะไรวะ อันดับที่ 8 <laughs> โอเคครับ อันดับที่ 8 กันเลยครับ เคนเคซี่นะครับ คุณขวัญนะครับ สามารถทำ Subscriber ได้รวมนะครับ 117,869 นะครับ 69 นะครับ <laughs> กับยอดวิว 226 ล้านวิวนะครับ ต่อไปนะครับ อันดับที่ 7 นะครับไป อันดับที่ 7 นะครับ คุณ Xcos นะครับ Xcos นะครับ สามารถทำ Subscriber ได้รวมนะครับ 176,719 Subscriber นะครับ กับยอดวิวรวมนะครับ 146 ล้านวิวนะครับ ต่อไปครับ อันดับที่ 6 ครับ อันดับที่ 6 นะครับ คุณมาเซอร์ Gamer นะครับ สามารถทำ Subscriber ได้รวมนะครับ ห่างจากคุณ Xcos ได้เยอะมากนะครับ <laughs> ห่างจริงนะครับ จากอันดับที่ 7 ไปอันดับที่ 6 ห่างเยอะมากนะครับ อันดับที่ 6 นะครับ สามารถทำ Subscriber ได้รวมนะครับ 1,231,796 โทษ 91 <laughs> เห็นป่ะเราต้องมีการ fail ในรายการนะครับ แล้วก็ ยอดวิวรวมนะครับ 211 ล้านวิวนะครับ ต่อไปครับ อันดับที่ 5 ครับ
Tried every possibility, Ability to know if I can bleed.
อันดับที่ 5 นะครับ ทีมแกลลี่มูวี่ไทยนะครับ หรือรู้จักกันนามของลุงพีนะครับ ลุงพีนะครับ สามารถทำ subscriber ได้รวมในของในปีนี้นะครับ 1,318,796 ทำไมต้องลงท้ายที่ 6 ตลอดเลยวะ มันติด 96 ไปเยอะมากใช่ไหมมัน 91 โทษ 1,318,791 subscriber นะครับ แล้วก็ยอดวิวรวมนะครับ 346 ล้านวิวนะครับ ต่อไปครับ อันดับที่ 4 นะครับ อันดับที่ 4 นะครับ คุณเบลิเฟอร์นะครับ <laughs> ตากล้องรู้สึกมีความสุขนะครับ คุณเบลิเฟอร์นะครับ สามารถทำ subscriber ได้รวมนะครับ 1,778,603 subscriber นะครับ แล้วก็กับยอดวิวรวมนะครับ 396 ล้านวิวนะครับ ต่อไปครับ อันดับที่ 3 ครับ ต่อไปนะครับ อันดับที่ 3 นะครับ อันดับที่ 3 นะครับ คุณสกิตทีวีนะครับ ก็คือสามารถทำ subscriber ได้รวม 2,012,716 subscriber นะครับ แล้วก็สามารถทำยอดวิวรวมได้ถึง 412 ล้านวิวนะครับ ต่อไปครับ อันดับที่ 2 ครับ อันดับที่ 2 นะครับ คุณซีบิงซีจุดนะครับ <laughs> ทำไมตากล้องมันต้อง happy อ่ะ อันดับที่ 2 นะคุณซีบิงนะครับ สามารถทำ subscriber ได้รวมนะครับ 2,460,450 subscriber นะครับ กับยอดวิวรวมมากถึง 834 ล้านวิวนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับคนนี้นะครับ พุ่งกระฉูดมากนะครับ ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว เท่าไหร่วะ 2 ล้านกว่า subscriber นะครับ ที่เข้ามาสู่ช่องของเขานะครับ โอเค มาถึงอันดับ 1 กันแล้วครับ ที่ครองใจกันกับชาว Gamer ของประเทศไทยเรามาสักยาวนานนะครับไปดูกัน โอเคนะมาถึงอันดับที่ 1 ของเรากันแล้วนะครับ อันดับที่ 1 นะครับก็คือ Mr. Hard Rocker นะครับ สามารถทำ Subscriber ได้รวมนะครับ 2,916,647 Subscriber นะครับ น่าเสียดายมากนะครับ ที่คุณเอก Hard Rocker เรายังไม่ถึง 3 ล้าน Subscriber นะครับ <laughs> คนน้อยใจนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ กับยอดวิวรวมนะครับ 776 ล้านวิวนะครับ น้อยกว่าคุณซีบิงก็ไม่เป็นไรครับ เราถือว่าเป็น top number one ตลอดการที่ทุกคนรู้จักกันมาอย่างดี ถ้าเอาคุณออยเข้ามาคุณออยตอนนี้น่าจะอยู่อันดับที่ 15 นะครับ แต่คือ Subscriber ยังไงเขาก็ตาจริงใจกันในสาย Gamer ของเราเนาะ ต่อไปครับเราแถมให้อีกหนึ่งช่องครับ เป็นช่องที่สุดยอดมากนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องนั้นด้วยนะครับไปอันดับที่ 0 ครับ อันดับที่0นะครับ เป็นช่องที่ตาตึงใจนะครับ ที่ทุกคนกำลังรับชมตอนนี้ก็คือช่อง MagnumTH นั่นเอง ใครไม่รู้จักนะครับกดติดตามมาซะตอนนี้นะครับ จะดีที่สุดนะครับ เพราะตอนนี้ Subscriber ของเขารวมได้มากถึงนะครับ 13,615 Subscriber โอ้โหกูอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของประเทศไทยวะเนี่ย ช่างมันเถอะครับ ยอดวิวรวมนะครับ สามารถทำได้มากถึง 1,700,000 วิว โอเค กูพอใจ ก็จบกันแล้วนะครับกับการรวบรวมนะครับ อะไรวะ top 10 แต่มันมี 11 ช่องนะครับ ช่างมันเลยครับ อีกช่องหนึ่งเราแถมให้ฟรีๆนะครับ <laughs> อย่าไปลืมติดตามช่องนั้นนะเป็นช่องที่ดีมากเนาะแค่ขันแค่เลื่อน scroll เมาส์ลงไปข้างล่างนิดเดียวคุณก็เจอกับปุ่ม Subscribe แล้วกดมันซะ กดมันนะครับ อย่าลืมนะครับ กดมันซะนะครับ กับปุ่ม Subscribe เล็กๆ แค่ตรงปุ่มเดียวนะครับ อย่ากด 2 รอบนะครับ กดแค่รอบเดียวนะครับ ใครที่กดแล้วให้กดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเป็นอันขาดนะครับ โอเค งั้น ก็ปีหน้านะครับ เราจะมารอดูกันนะว่า Subscribe ชาว Youtuber นะครับ ที่ทำ Subscriber ได้เหล่านี้นะครับ สามารถทำยอดไปถึงปีหน้าเนี่ยจะได้มากถึงเท่าไหร่กันนะครับ สามารถดูรายละเอียดของปีที่แล้วได้นะครับว่า top 20 นะครับ ก็คือ top 20 กว่าคนเนี่ยของปีที่แล้วอ่ะที่เราจัดไลฟ์จัดไปเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ของปีนี้นะครับถือว่า Youtuber หลาย ๆ ท่านเนี่ยสามารถทำ Subscriber ขึ้นมาได้เยอะมากพอสมควรนะครับ โทรศัพท์เราทิ้งมันก่อนนะครับ <laughs> เห็นปะมือโล่งห่างจากพื้นประมาณเมตรกว่าโยนแม่ง นะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ สามารถดูรายละเอียดของปีที่แล้วได้ที่ลิงก์ในคลิป description นะครับ แล้วก็ รายละเอียดของปีนี้นะครับ สามารถดูได้ที่ description เช่นเดียวกันนะครับ ของปีที่แล้วนะครับ ผมขอบอกว่า Youtuber ของเรานะครับ ยังไม่มีใครแตะ2มีคนแตะ2ล้านยังวะยังไม่มีใครแตะ2ล้าน subscriber นะครับ อย่างปีที่แล้วคุณเอกคาร์ล็อกเกอร์ยังได้แค่1.9 ล้านใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเนาะประมาณ1.5 ล้าน 1.6 ล้านอะไม่ถึง2ล้านอะแต่ปีนี้นะครับหลาย ๆ ท่านนะครับ สามารถแซง ในหลาย ๆ อันดับ อย่างเช่นคุณซีบิงเนี่ย ปีที่แล้วทำได้แค่600,000ปีนี้นะครับปาไปถึง200,000กว่านะครับเฮ้ย2ล้านกว่าไม่ใช่200,000กว่า มัน drop ลงมาหรือไงนะครับ แล้วก็ยอดวิวนี่เยอะกว่าหลาย ๆ ท่านด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ว่าการที่เป็นผู้หญิงเนี่ยมันดีขนาดไหนนะครับ เราเป็นผู้ชายมันคงไม่มีใครมาดูหรอกใช่ไหมครับคุณตากล้อง <laughs> ตากล้องว่าชอบดูซีบิงกับเบลิเฟอร์ นะช่างมันเถอะครับไปโอเคนะครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมและรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ถ้าคุณชอบนะครับ อย่าลืมติดตามรายการของเราด้วยนะครับ MN Thailand นะครับ แล้วก็สามารถดูลิงก์เพิ่มเติมได้ที่ mnthailand.com นะครับ แล้วก็สามารถติดต่อขอสปอนเซอร์ได้ที่ magnumth@mnthailand.com นะครับกูโปรโมตตัวเองชิบหายนะครับ ช่างมันนะครับ ถือว่าเรามีเบื้องหลัง behind the screen นะครับ สามารถรับชมได้ที่วิดีโอถัดไปนะครับ เราทิ้งกล้องไว้ด้านหลังนะครับ ตลอดเวลาการถ่ายทำของเรานะครับ ก็ไปดู behind the screen ได้นะว่าการถ่ายทำของเราเป็นรายการที่อินดี้ขนาดไหนนะครับอุปกรณ์เราเพียบพร้อมมากนะครับ เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะกับรายการของเรา <laughs> กูมองซ้ายกูมองขวาก็ต้องขอบคุณสถานที่ของเราอีกทีหนึ่งนะครับกำแพงบ้านกูเองนะครับ มันเหมือนอะไรนะ monster เหมือน monster ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ก็เหมือนที่ใครเลย
<laughs> พี่ใครนำนี่ตากล้องเลื่อนปรับมุมกล้องก่อนปรับมุมกล้องปรับไอ้ลูกกิ้งอ่ะลูกกิ้งอ่ะ ไม่ปรับอันนั้นอ่ะ นั่นแหละ ดูกางเกงดูกางเกงให้ปรับให้ลงมาดูกางเกง หมุน ได้ปะ นี่นะครับตากล้องเราเป็นสิ่งที่ดินดีนะครับ นี่ครับดูกางเกงนะครับเห็นเสื้อข้างบนนะครับเป็นดูดีนะดูกางเกงสิครับ <laughs> รายการเราดีเห็นไหมครับทำแค่เบื้องบนให้ดูดีทำล่างเนี่ยให้มันดูแบบ ง่ายๆเหมือนรายการมารายการโอเคนะ
แต่มึงไม่มีงบเว้ย
เฮ้ยบางรายการเขาใส่สูตรอย่างดีใช่ไหมจำได้ไหม top 10 ของคุณขอบสนามไปดูได้นี่แหละก็เรียกว่ารายการที่ดีเลยครับ top 10 ขอบสนามนะครับนี่รายการเราก็อินดี้เห็นไหม แต่ข้างบนดูดีข้างล่างดูโอเค <laughs> โอเคงั้นขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะสามารถกดติดตามได้แล้วก็ดูคลิปย้อนหลังได้ที่ตรงนี้ได้เลยครับ ตรงไหนช่างแม่งเอากลัวด้านขวาเหมือนเดิมแหละ อ่ะเห็นไหมครับตามคลิปที่อยู่ขั้นบนนี้นะครับแล้วก็สามารถกดติดตามได้ที่หน้าผมตอนนี้เลยครับ กดมันซะนะกดให้มันซะรู้สึกนะครับ โอเคขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบาย <laughs> หนีดีกว่าไม่อยู่แล้ว แล้วเราก็ใส่ไตเติ้ลไตเย้